ใครที่กำลังมองหารหัส All Star นะครับผมทุกคนผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้านนุกเกอร์ช็อปร้านนะครับบริการขายรหัส All Star อย่างดีเลยแล้วก็ยังมีแบบสุ่มด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มดูนะครับนี่ได้ของมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูของพร้อมกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนดูโอ้โห7ดาวเพียบโอ้โหบอกเลยนะครับมีเยอะจัดใครที่สนใจนะครับทุกคนลิงก์นุกเกอร์ช็อปอยู่ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเด็กๆ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนและตอนนี้ก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับทุกคนนั้นนั่นก็คือไอ้เจ้า Jolyne 6 ดาวนั่นเองนะครับทุกคนนะคือแบบว่าผมเนี่ยเข้ามาสุ่มทันนะครับแบบคือแบบเฉียดฉิวเลยอะคือผมสุ่มทันนะเพราะว่าตอนแรกอะผมเข้ามานะครับก็ประมาณเที่ยงคืนเท่าไหร่วะเอ้ย5 ทุ่มดิ5 ทุ่ม 52นะครับแล้วผมก็เข้ามาก็สุ่มตัวนี้ทันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่ามันจะโหดแล้วมันจะดีแค่ไหนนะครับ ไป เปิดภาพระดับสูงเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่า มันช่วยอะไรบ้างวะเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับก็คือนะก็เขียนบอกว่าสร้างความเสียหายบวก 200% นะครับต่อศัตรูไฟฟ้านะครับและลบ 75% สร้างความเสียหายให้กับศัตรูไฟ คือหมายถึงว่าถ้าเราโจมตีศัตรูแบบว่าสายฟ้าคือจะบวก 200% เหรอ damage แต่ถ้าตีธาตุไฟเนี่ย มันก็จะลดเหลือลบ 75% เอาดีจริงจังปะเนี่ยตัวเนี้ยแล้วมันใส่ orb ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใส่ orb ได้ด้วยหรือเปล่านะหรือตัวที่ใส่ orb ได้มันจะมีเขียนอย่างนี้วะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย หรือเปล่าวะโอเคช่างมันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดูนะว่ามี orb มาหรือเปล่าใครรู้ลองคอมเมนต์นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้ตอนนี้กูเดินหลงยังกับเขาวงกตเลยแม่งอัปเดตมาใหม่โคตรงงนะมีแต่คนบอกนะทุกคนบอกเลยนะครับว่า มีแต่คนบอกว่าอัปเดตเข้ามาใหม่งงที่หายครับผมก็งงนะครับโอเคเราไปห้องฝึกฝนกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้เจ้านี่มันจะโหดแค่ไหนนะ ชื่ออะไรนะ Jolyne เหรอใช่ปะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักมากนะโจโจผมไม่เคยดูนะครับ เคยดูแต่จิงโจ้อะไรอ่ะ โอเคมาจะเข้าเกมแล้วลืมมุกนั้นไปซะ เข้ามาในเกม นะครับเดี๋ยวเอฟเฟกต์ผมเปิดยังโอเคเปิดแล้วนะครับระดับสูงเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางเจ้า Jolyne ไว้ตรง ต้นแล้วกันนะครับตรงต้นเลย วางเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน กระดานอยู่ไหนกระดานอยู่นี่ โอเค อันนี้คืออะไรอะ HP เอาสักนี่ก่อนโอเคชนิดไม่มี ความเร็ว เอ้ย ไม่ใช่โอเคเราดูท่าตีนะครับ อันนี้คือ skill แรกนะ เป็น AOE ด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิขั้นแรกยังไม่ได้อัพนะครับ โอเคนี่คือขั้นแรกโอเคดูขั้นต่อไป ปึ๊บนี่ครับขั้นต่อไป ยังไงก็ปล่อยหมัดรัวๆอยู่นะครับโอล่าโอล่าเหรอใช่ไหม <laughs> ก็ปล่อยหมัดรัวๆนะครับปล่อยหมัดรัวๆโอเคเสกมาอีกครับเสกมาอีก เสกมาเยอะๆเลย ขั้นต่อไปปึ๊บมันยังปล่อยหมัดรัวๆอยู่ไหมเอ้ยมันแบบมีแบบว่าอ๋อให้ stand ครับปล่อยหมัดครับพออัพเป็นขั้นที่3นะครับ ใช่ไหมขั้น2ขั้น2อัพขั้น2ก็แบบว่าให้ stand ปล่อยนะครับเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับ แล้ว damage ก็อยู่ที่ 86,000ครับอันนี้อัพมาแค่เลเวล10โหดอยู่นะโอเคอัพขั้นต่อไปปึ๊บ นี่เป็นขั้นที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคเสกมอนมา อ๋อยังเหมือนเดิมนะครับมันยังเหมือนเดิมเลย มันยังต่อยเหมือนเดิมนะครับโอ้โหแล้วโจมตีกี่วิเนี่ย7วินะครับก็ถือว่าเร็วอยู่โอเคอัพขั้นต่อไปปึ๊บ ยังไงครับ ขั้นนี้ ไหนขอดูซิมี skill อะไรเพิ่มหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนแบบปล่อยปุ๊บออกไปอะไรเงี้ยเอาว่ะทุกคนโจมตี7วินะครับ damage 200,000 หู โคตรเอาเหลืองอ่ะ โหทุกคนเอาเรื่องจัดนะครับ โอ้ my god โหนี่เสกมอนมา มอนกากไปป่ะนี่ นะครับโอเคผมเอาเลือดแบบเยอะๆเวอร์ๆเลยเอาเลือดเวอร์ๆเลยโอเคเลือดเวอร์ๆเลยนะครับไป จะได้ดูเอฟเฟกต์ skill นานๆจะเป็นประมาณนี้อัพขั้นต่อไปปุ๊บนี่ครับ นี่อันนี้คือขั้นสุดท้ายนะทุกคนคือวงกว้างมากนะครับวงกว้างมากแล้วก็ถ้าโจมตีเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราลองกดดูอันนี้คืออะไรกดปุ๊บ ฮะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันช่วยอะไรเนี่ย เอ้า กูกดไปทั้งที่กูก็ไม่รู้มันคืออะไร เอามันคืออย่างนี้ เอา ทุกคนทำไมมันเป็นอย่างซี่ล่ะ เปิบกด มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใครพอรู้ช่วยคอมเมนต์บอกดี <laughs> มันคืออะไรวะทุกคนหรือผมต้องใส่ออฟก่อนก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าต้องใส่ออฟด้วย อาจจะเป็นงั้นนะครับอาจจะต้องใส่ออฟมันถึงจะแบบเห็นผลหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะเจ้าตัวใหม่ก็เอฟเฟกต์ skill ประมาณนี้นะครับถ้าผมบอกข้อมูลไม่ครบหรือแบบว่า ตัวนี้ทำอะไรได้มากเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อังกฤษยิ่งอ่านบ่ออกอยู่นะครับเย็ดเคแต่ตัวโคตรเท่อะทุกคน6ดาวอะคือผมว่าน่าจะดีนะครับคือดีแหละดีเลยคืออัพก็ไม่ค่อยแพงมากด้วย แต่ก็ได้เรื่องอยู่แต่มันก็ไม่แพงมากอะผมว่าสำหรับผมนะครับ ก็ดีครับประเทศด้วยนะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็กดแล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวก็ไปเจอคลิปหน้าที่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม